ร้อยบาทปู่แปดศอกนะครับ คุณสุภาพโยนทวิน เห็นชัดบ่ล่ะครับ นี่มาถวายเพิ่นแล้วเด้อนะครับ นี่มาให้เพิ่นแล้วนะครับ ปู่แปดศอกคุณสุภาพโยนทวินสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับ บ่แกงบ่แกงพี่น้องเห็นบ่ล่ะ ไปเข้าไปทางในก่อนนะครับค่อยเบิ่งอีกทีนึง
หนูไม่
โอ้เสียงญาติโยม เต็ม เป็นตะมวนแต่เนาะ
ตาครับตาเป็น YouTube แม่นะครับ
ครับผมครับตาคือยูทูบเบอร์นะครับ
เอาเอาเทียนมาจุดในลูก เพิ่นให้จุดบ่
อ้อย นี่ครับจุดกุหลาบ
อันนะบ่นี่แม่ที่มันดับนี่นะโอ้เพิ่นบ่ทันได้จุด
ไปไปไปเข้าไป
เพิ่นบ่ทันจุด จุดแม่นตอนเพิ่นทำพิธี
จุดตอนนี้ก็ได้เลยครับ
บ่ได้ไปจุดไปจุดบอกว่าให้ล่างลงมาก่อนเพิ่นจังสิญาติโยมมาจูด
โอ้จ้าจ้า
อืม
ล่างลงมาก่อน
โอ้เพิ่นว่างเทียนเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ยว่ามัน
ออกน้อยๆเลย
ว่ามันออกพรรษา
เคยเห็นมอง เป็นพญานาคสองตัวตัวที่ดำกับตัวที่
โอ้ยสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยสวัสดีสวัสดีทุกผู้ทุกคน เออเบิ่งเด้อเฮาเบิ่งกับตาเด้อเอออันเทียนชัยว่าท่านได้จุดอยู่กวดเพิ่น
เฮห้าผู้เดียวมันเฮห้าผู้เดียวมีสามช่อง
เออ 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 เออโอ้ปล่อยให้ห้ากับมาเนาะโอ้ยญาติ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีแต่ญาติธรรมเฮาเด้อ
บ่เห็นหน้าหรอกครับกะตาบัง
เออเสียจังได เออกะตาเงินล้านเพิ่นกะตาเงินล้านเพิ่น
กะตาบังหน้าบ่เห็น
กะตาเงินล้านเพิ่นเนี่ยจังไดเนาะเออ
กับตามาใส่เงินล้าน
นี่เด้จังก่อน
กะตามาใส่เงินล้านเด้อซั่นเด้
สอดเข้าไปเกี่ยว
เอา มาทั้งพี่เด็กข้าให้เพิ่นเข้ามาเนี่ยมนทการ
แม่มันต้องไปทางฝุ่นเนาะ
เออ
เออเออพี่ละเฮามาทางพี่มาหม้องนี้จังไปเพิ่นบอกว่าเวลาอยู่สองทุ่มสิบเก้านาฬิกา ถ้าว่าบ่ถ้าว่าสิบเก้านาฬิกานี่ซื้อบ่ได้แล้วบัดนี้
อ่านมาแล้วเก่า
เออ
สิบเก้านาฬิกามันเป็นหยังอาจารย์
เออ
สิบเก้านาฬิกา
เอา
พี่น้องท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ด้วยครับเด้อกินแล้วปึ้งปังปึ้งปังมีเหือมีแห้งพี่น้องครับแอดเฮฮาพารวยกินเป็นประจำนะครับหลายกระปุกแล้วนะครับอู้กินแล้วมีเหือมีแห้งพี่น้องเอ้ยจะมันดีคักดีแน่นะครับสนใจทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ด้วยครับเด้อนี่ครับ
ขึ้นมันมาบอกว่า ปู่สิมาประทับร่างเด้อสิบเก้านาฬิกา
โอ
เออ้สิบเก้านาฬิกา
แต่สิบเก้านะสิบเก้านี่
เออ บาดเดียน เทียนมาท่านให้จุดเทียนเทียนชัยนี่ทรงบุญทรงกุศล ขึ้นบนสวรรค์นี่ว่าท่านได้จุดคือเพิ่นมาประทับร่างก่อนเพิ่นสิจุดให้ผู้ใดฝากเงินฝากหยังมาทำบุญซื้อเทียนเฮ็ดให้นี่
ซุ่ม
ครับ
ครับ
บ่ทันจุดก็มีบ่อาจารย์
บ่ท่านได้จุดเด้อบ่ท่านได้จุดตอนนี้เทียนเทียนบ่ท่าน
โอ้ครับ
ทำพิธีก่อน
ได้จุดตั้งจากคนมาละ เออตั้งเป็นแถว เออ คือคือเฮาเดินเข้ามานี่อย่าลืมเด้อว่านางฟ้านี่ หวัดดีเฮาตั้งแต่เข้ามา เพราะว่าเพิ่นยืนทั้ง
อืม
โอ
สองข้างครับ
้ยสาธุสาธุ
เออเพิ่นยืนทั้งสองข้าง ก็เลยได้เฮ็ดให้แป้นๆเพิ่นว่า ให้ตั้งเทียนชัยให้ตั้งเทียนชัยให้ แล้วก็ให้เทียน นำโศกผู้ใดเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำนี่เพิ่นสิส่งให้ ส่งบุญส่งกุศลให้เด้อ ครับเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศประเทศก็ดี เออที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลนำปู่แปดศอกนี่ก็เป็นอานิสงส์ผลบุญกันก็สิเฮ็ดให้หมด เพิ่นบอกหยังนี่นะครับเอ่ออาจารย์สมหวังนี่คือ ล่างปู่นี่เฮ็ดให้หมดทุกคน เออเฮ็ดให้หมดว่าแต่เพิ่นบอก ครับ เออเพราะว่าความสะอาดสะอ้านมันบอกว่าให้เฮ็ด
เอาขวดที่หยังนี่
ดีๆให้มันสะอาดสะอ้านเออ
ที่เขาลอกเขาลอกไปพุ่นบ่นี่
นางฟ้าเพิ่นมา เพิ่นมาอยู่ทางคนละผู้ใดย่างเข้ามาเพิ่นก็สิหวัดดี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 มา
ครับ
นี่เฮาเข้ามา เออ เออคันเพิ่นมาประทับร่างแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดพิธีเฮ็ดพิธีแล้วเฮาก็ไปจุดเทียน ให้ก็สิบอกพ่อพี่น้องที่เขาไหว้ในนี่นะผู้สั่งไว้ว่า ให้จุดธูปปัดทุกคน สิบหกดอกให้จุดปัดทุกคน คันบ่จุดบ่ให้ร่วมพิธี
โอ้ทุกคนต้องจุด
อืม
ทุกคนต้องจุด
สิบหกดอก
เออเฮาจุดมัดสุคนกันเข้า
ครับ
ครับครับ
มาในนี่ ครับให้จุดให้เพิ่นมัดสุคนพอเพิ่นสิส่งขึ้น เออส่งเฮา
ใช้เบอร์อาจารย์สมหวังเขียนดูเขียน เดี๋ยวจะให้เบอร์อาจารย์สมหวังได้พี่น้องเด้อมันก็ค่อยสิสะดวก พี่น้องก็ใจเย็นๆนะครับอยู่ทั้งที่มันก็หลายอยู่นะครับคนเป็นร้อยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
สิมาคุยตัวเลขกับญาติธรรมเพิ่นซะก่อน จังซั่นจั่งซี้เพิ่นก็จั่งสิให้หวย บ่แม่นเพิ่นมาปั๊บเพิ่นเขียนหวยให้เราโลดใจเย็นๆก่อน
ศูนย์แปดหนึ่ง ยังล่ะ
คุณ คุณลักษณา
แปดสามหนึ่ง
ร่วมสร้างวิหารกับปู่แปดศอกห้าร้อยบาท
แปดสามหนึ่ง สามแปดเก้าสอง เอาเกิดว่าของอกของใจนะครับ ก็นี่คือเบอร์โทรอาจารย์สมหวังนะครับ โทรโดยตรงเลยก็ได้นะครับ คุณสุภักโยนถวินถวายปู่แปดศอกสามร้อยบาทข้างล่างคือ หมายเลขโทรศัพท์อาจารย์สมหวังนะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับ อืม เพราะว่าเราก็รับโทรหูใหม่ให้กันพี่น้องครับอาจารย์สมหวังนะครับ ถ้าเกิดว่าอาจารย์สมหวังเราบ่ว่างก็ โทรไปหาผ่านทางแอดก็ได้นะครับ ถึงมือเพิ่นคือเก่านะครับบ่ต้องห่วง
ดีนะแม่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดนี้ YouTube เพิ่นมาแล้วดิ สิได้ลง YouTube ให้เบิ่งเอาเด้อบัดนี้เออ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
กฐินวันที่วันที่สามสิบเอ็ดมื้อโฮม มื้อวันที่หนึ่งเพิ่นว่าบึ้ม มาเอามามามาเอาเงินพี่ก็ได้เด้อ เออ เตี้ย บ่เป็นหยังโมทนาบุญก็ได้ดอกคุณแม่ ครับ อืม พี่ พี่โอ้ อืม พี่ เออดีแล้วล่ะคุณแม่เอาจังไดแค่นี้เด้อบ่ได้หวยเด้กันข้าตะคุยกันอยู่เนี่ย
เอาอาจารย์ เอาเงินทั้งพี่ก่อนครับ
เออ ครับโอ้คักเขียนว่าบัดนี้เนาะบัดนี้เป็นบุญตัวนี้คุณสุภักบ่
เอาคุณสุภัก โยนถวินนะครับคุณสุภักโยนถวิง
เออสาธุสาธุโมทนานำเด้
ร่วมสร้างกับปูแปดศอกแน่ว่าสั้นเป็นเงินจำนวนสามร้อยบาทนะครับนี่ครับ
อ เออ เอา ให้กลับมาสามล้านเด้อ
ครับเอา
คันบ่ได้เงินคันบ่ได้คันบ่ได้เงินล้านเฮาสร้างเพิ่นวิหารเพิ่นบ่ได้เด้เอาสาธุสาธุโมทนาบุญนำเด้อให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างกับปู่แปดศอก โอ้ยเว้ามาคนหัวลุกสู้ๆครับเพิ่นก็สิได้ ฮู้เพิ่นดีใจภูมิใจ เห็นเป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อครับ เออนางฟ้าเทวดา
สาธุ
เออเพิ่นได้มา ให้เป็นอานิสงส์ผลบุญอืม ก็จะคักบ่คักแหล้วเนาะครับ เออ เออนี่ดวงเพิ่นมาดินี่ นี่ เห็นว่าเพิ่นมาเขียวเต็มเมิดอยู่ดิเทิงเขียวเทิงสีนั่นเด้อ
สีเขียวยงงเลย
ครับพูดเหรอครับอืม อืม อืม
สีเขียวอีหยังนี่เทวดานางฟ้า
ครับ สีเขียวเพิ่นเป็นเทวดาขันนางฟ้าเป็นอีกสีหนึ่ง เออ แต่ว่า ในคือการที่เฮาปักเทียนนี่ มันก็มีเหตุและผลเด้ พอเพิ่นมาบอกจังค่อยได้เฮ็ด เพิ่นก็เลยว่ากันผู้ถูกหวยนำ ก็ได้ส่งเขาให้เขาฝาก เงินฝากหยังมาทำบุญให้ซื้อเทียนซื้อหยังให้ส่ง คือ คือทุกคนอธิษฐานถึงปู่แปดศอกเบิดทุกคนว่าจุดธูปสิบหกดอกปู่เอ้ยขอโชคขอลาภแน่เด้อ แม่นจังไดมันก็ไปไสบ่รอดครับ เออคนจักว่าจักล้านคนแม่นบ่ครับ ก็บอกเพิ่นนะ อัน อัน อย่าลืมนะคุณแม่จุดธูปรถขอเอารถลางคนก็ว่าโอ้ยอาจารย์มือนี้มือหวยออกหนูก็เป็นหนี้เป็นสินหลายแท้หนูเป็นหนี้อยู่แปดหมื่น เออเอาจุดธูปเด้อลูกหลานจุดธูปซื้อไปรถเด้อเจ็ดจักไปใส่หนึ่งห้าหนึ่งห้าแปดห้า บอกกันโซว่ามันมีเจ็ดหนึ่งนี่เป็นตัวไก่นี่ ตัวซื้อ ลูกหลานตัวซื้อให้มันปลดหนี้ตัวเด้อ แปดหมื่นก็ซื้อไปแปดหมื่นนั่นแหละว่าซั่นแต่ว่าให้มันเหลือกินเหลือท่านเนี่ยเด้อตัวสิบ่ตัวสิบ่ได้กินได้ท่านเด้ ออกมาถึก แปดหมื่นเหลือกันสองร้อยว่าซั่นนี่ เอ้าอีพ่อว่าซั่นนี่ เอาหนูว่ามันหนูว่าปลดหนี้เนาะลูกคันหนูว่าเหลือกินเหลือท่านหนูก็สิยั่งอยู่ แม่นบ่ครับ เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ให้ให้แค่แค่เฮาอั่น แค่เฮาใส่หนี้ ครับ แต่ว่าอย่าลืมเด้อบอกปู่เด้อบอกว่าให้ปลดหนี้ปลดสินให้เหลือกินเหลือท่านเด้อเฮาสิได้สร้างซอยกัน ครับนั่นล่ะ อืม ให้มันเป็นบุญเป็นกุศลเฮา นี่คือเป็นว่าอานิสงส์ผลบุญเฮาครับ นี่ นั่นล่ะไปทายเอาเพิ่นได้บอกในเทียนที่เพิ่นฝากมานี่ นี่ นี่เฮาไปทายไปเว้านั่นล่ะ เพิ่นนี่เด้อฝากเงินฝากซื้อเทียนมาก็ได้มาจุดทรงพุ่นเลยเด้อซั่นเออเป็นเทียน ใช่จุดให้ผู้แปดศอกให้เพิ่นได้เห็นใส่เฮากระตอกกระตา
ครับ นี่พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นจุดเทียนจุดคนละดอก สวยงามพี่น้องครับจุดธูปจุดเทียนนะครับก่อนจะทำพิธีนะครับก่อนจะประกอบพิธี นะครับพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับบ่ไม่เฮ็ดธรรมดานะครับอาจารย์สมหวังพาพี่พาน้องเฮ็ดถวายปู่แปดศอกนะครับเป็นสิ่งที่ดีๆงามๆจะเกิดขึ้น ถูกมาแล้วเก้างวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบพี่น้องเป็นยังไงตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อพี่น้องเด้อครับ
ครับอะไร เฮ้ยเพิ่นสิบอกปักดอก
ธูปเอาไปใส่
เป็นปักนี่จุดเทียนเฮาเนี่ยน่ะจุดเทียนเฮาได้ยังเติ้ง
ได้แล้วเด้
เอาทูบทูบทูบไปจุดอีกเด้อเด้อ
พี่น้องเอฟ
จุดจุดเออจุดจุด
ซีเข้าไปเบิ่งบรรยากาศครับ
นะ
เบิ่งแสงระยิบระยับเด้อครับ
ด้วยบุญด้วยบารมีข้าพเจ้านายสมหวังที่ได้มาอยู่ณสถานที่นี้ขอให้เป็นล่ามปู่แปดศอกด้วยอานิสงส์ของบุญก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยเถิด
อยู่ไปใส่จุดเทียนมันจะได้ที่หัว
โครวยพุทโธรวยธัมโมรวยสังโฆรวยพุทโธรวยธัมโมรวยสัง โฆรวยพุทโธร้อยล้านธัมโมพันล้านสังโฆหมื่นล้านพุทโธร้อยล้านธัมโมพันล้านสังโฆหมื่นล้านพุทโธร้อยล้านธัมโมพันล้านสังโฆหมื่นล้านนะโมตะโพพุทธายะนะโมตะโพพุทธายะนะโมตะโพพุทธายะอาริโยโอมพุทโธรวยโอมธัมโมรวยโอมสังโฆรวยโอมมหาลารวยนาเมตตานาเอ็นดูกรุณาพุทธายะนาเมตตานาเอ็นดูกรุณาพุทธายะนาเมตตานาเอ็นดูกรุณาพุทธายะ สัมมจิสามินาสังสีโนภมจามหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติสัมมจิสามินาสังสีโนภมจามหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติสัมมจิสามินาสังสีโนภมจามหาเทว อิติปิโสภะคะวารังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุโตโรกวิทัว อานุสโลปุริสธรรมสัสสตเทวมนุสสานังพุทโธวติติปิโส ภะคะวารังสัมมาสัมพุทโธวิจา เอากันจุด จุดเลยพากันจุดเลยลูกๆหลานๆกู จุดเลยจุดเลยจุดไฟให้มันมีส่วนรวมกันให้หมดเด้อ เอาเด้อ
เอาจากที่สองหลับต่อ เดี๋ยวหลับ
เอาหมดไม้กูแล้วรายชื่อเขา มาตั้งไว้เนี่ย ตรงหน้ากูแล้ว
ยับมายับมา
เอาบาดมาบาดมา
บาดมาบาดมา
เอามาตั้งไว้ข้างหน้ากูเนี่ย ลูกๆหลานๆ เอามา ให้ทำบุญกับกูกูส่งดวงให้หมดแล้วนะ
สาธุ
ไม่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลลูกๆหลานๆ กูส่งดวงพวกมึงแล้วนะให้มาสร้าง วิหารช่วยกูเด้อ
สาธุ
อย่าลืมล่ะ บางคนก็โทรมาว่าล่าง มันบอกทำบุญกับกูมันก็เอาแต่หวยกู บุญไม่อยากจะทำ แล้วมันจะถูกได้ยังไงกรรมก็ไม่อยากตัด ให้คนก็อยากจะรวยกันทั้งนั้น กูก็บอกแล้วเมืองพอไม่มีมีแต่เมืองพล <laughs>
เอามาแล้วกูทำวิธีให้เขาก่อนจุดธูปมาจุดเทียนมาให้กู
ดอกปู
เอาที่กูขอดไว้เมื่อกี้นี่ไง
โอ้เห็นแล้วคนนะ
มาไกลๆกูนี่
ปู
เอาเทียนเล่มสีใหญ่ๆมาให้กูหน่อยสิ
อันปูอันเดียวของสองกันของสาม
เอามาอันเดียวนั่นแหละ
ชุดบอกกันไหน
จุดมา
เอาปู
กล้องบังหมด ขอโทษหลายๆ โทษหลายๆเด้อคุณแม่ อันกล้องบังเปิดเบิ่งเอา เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เห็นเพิ่นอยู่ไกลเนาะให้เพิ่นทุ่มผู้อยู่ไกลเพิ่นเบิ่งนำ
<coughs> ไอ้พวกที่อยู่นี่กูจะตามส่งสมบัติมันให้หมดนะ
สา
ใหญ่ท่านมาแล้วนะ
ห้าสอง
มาแล้วมาแล้วเศรษฐีใหญ่ท่านมาแล้วนะ
สาธุสาธุสาธุ สาธุ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเศรษฐีใหญ่
ห้าสามบอกเมื่อกี้สองห้าบอก
ท่านมาแล้วนะ
เขียนให้ซะปู
เขียนให้ดอกปูลูกหลาน บ่ฮู้จักดอกให้ปูเขียนให้สาม
ปูเขียนเอาพุ่นแล้วจังสิชัดเนาะ ที่แรกสองกับห้า
เออ ให้ปูนิมนต์
มนต์ปูเขียนแล้วปู
เขียนเขียน
แล้วมาแล้วเศรษฐีท่านมาแล้ว
เขียนเลยปูเขียนเลย
มา
เขียนเลยปูตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยปูตัวใหญ่เลย สองตัวเลยปู
ฝาบาทได้บ่
สองตัวน้ำอะไร
เอาสามตัวเลยปูมันจัง
สามตัวได้แล้ว
จังสิได้มาสร้างให้ปูเร็ว
สองตัวเลยปูบัตร สามตัวปูเขียน
ว่างใส่ฟ้าบาทคือสิดีนะ
สามตัวสามตัวสองตัวปูให้ ได้ทั้งสามตัวเลยมันจังสิได้สร้างให้ปูเร็ว
สามตัวมาแล้ว เหลือเหลือสองตัวเหลือสองตัวเดี๋ยว
เล่นอย่างละ
ท่านได้เขียนอยู่เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง
โอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมไฟครับ คอยเบิ่งเรื่องพี่น้องเด้อ
เบิ่งเอามือจอบัน
เอาทายเลยพี่น้องครับทาย
อย่าบังไฟอย่าบังไฟ
เอาทายทายเลยครับ
ตาเจ้าหัวเอามาเจ้าหัว
เจ็ดแปดหนึ่งครับยังระบาดนี้
ศูนย์เจ็ดหัว
ขันมา
ขันมาขันมา
เจ็ดแปดหนึ่ง
ถ่าย
ปูนิมนต์อะไร
กูเขียนไหนแล้วพี่น้องครับสามตัวเนี่ยคือเจ็ดแปดหนึ่งคือสองแปดหนึ่งเดี๋ยวค่อยเบิ้งตัวปริศนานะครับ แต่ว่าแปดหนึ่งนี่ชัดเจน
ตุหวัง
อาจารย์สมหวังครับ
อาจารย์สมหวัง
อาจารย์
โอ้โอ้ย
มาแล้วครับมาแล้ว
เรื่องดัง
ขึ้นมาแล้ว
เลยเว้ยก็
เอาพี่น้องใจเย็นๆนะครับ เด้อให้
เดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องเบิ่งน้ำในเด้อครับแบบนี้
ให้พี่น้องเพิ่นเอ่อเอาหมดก่อนนะครับ
อยู่ไกลก็จะเบิ่งเอา
คุณสังฆคุณเด้อ
เออเออเอาเอาให้ให้ว่างนี่จักหน่อยกันเด้อครับ ให้กล้องเพิ่นเห็นนั่นนี่โอ้บ่เห็นหง
ไฟอยู่
เอาไฟเทียนมาตั้งคันไฟนี่มันเหลี่ยม
ไฟนี่มันเหลี่ยมได้ถึงไฟเทียนที่ได้
เทียนก็ได้จ้ะเทียน
ไฟเทียนดีกว่าครับ
เออเทียนเออนั่นล่ะ
ถ้าอนุญาตให้อาจารย์สมหวังถือก็ได้บัดนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นร่างอาจารย์สมหวังแล้ว
เออนั่นล่ะเออ
เห็นบ่ล่ะพี่น้องบ้านนี้
เห็นบ่บัด
เอานั่น
ก็เห็นมิดจัด
สองจุดสองจุดเจ็ดไม่พอล่างเจ็ด
เออเลขล่างศูนย์เจ็ด
โอ้กล้องนี่บ่เห็นเลย
เหลี่ยมไฟบ่
เหลี่ยมเหรอ
เจ็ดแปดหนึ่ง
พี่น้องเหลี่ยม
เจ็ดแปดหนึ่งข้างล่างมันตัวอะไรนะครับนั่น
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดบ่ครับ
แม่นครับ
อ่าๆครับ บ่ได้ เดี๋ยวจังเบิ่งเดี๋ยวจังเบิ่งเพราะว่าพี่น้องเดี๋ยวเด้อครับ
เดี๋ยวผมเอาไฟลบจังหน่อย
เออไฟออก
ยับยับ
ไฟออกดีกว่า
หนึ่งลูกบุญเล่น
อาจารย์
ไปหาเจ้า
ครับ
แสดงว่าพี่
เออครับนั่นล่ะ
บ่เห็นเลยไหม
เห็นบ่ล่ะ
เจ็ดแปดหนึ่งข้างล่างอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดนะครับ
บ่เห็นถอดถอด
เขียนเขียนเลยนะครับ ครับ
ได้แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้วชัดแล้ว ชัดแล้ว
เออเห็นนะ
เอาพี่น้องใจเย็นๆนะครับเด้อ เดี๋ยวจะโชว์ให้เบิ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
อีกทีหนึ่งนะครับ งวดวันที่หนึ่งพย หกห้า ชัดเจนคือเจ็ดแปดหนึ่งนะครับ
เอาบาทนี่อาจารย์ถือไว้เพิ่นทายบาทนี่
ตัวข้างล่าง ข้างล่างอาจจะเป็นศูนย์เจ็ด หรือว่า
ให้พี่น้องทางไกลเพิ่นเบิ่งนำ
หรือว่าตัวอะไรล่ะครับนะ
เจ็ดแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดครับ
อืม เจ็ดแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนั่นนะ ศูนย์เจ็ดคัก
ศูนย์เจ็ดครับ
เอ้เบิ่งนะ
เจ็ดคัก
ครับ
ศูนย์เจ็ดบ่คักคักอ่ะ
แม่นบ่อาจารย์
ว่ามันเก้าหนึ่งบ่
ฮะ
ว่ามันเก้าหนึ่งบ่
หรือจะเป็นหกเจ็ดบ่หรือเก้าหนึ่ง
เอาเอาเอาเก้าหนึ่งไว้นำ
หรือเป็นหกหนึ่งบ่
โอ้ยหกเจ็ดเอาเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับ
อืม
มาเอาไปไทยเลยครับไทยไทยไทยให้เพิ่นไทยก่อนเดี๋ยวจะ
เออเอาเก้าหนึ่งไว้นำเอาเก้าหนึ่งไว้นำกันนั่นเฮา
เอาผมจะผมจะเขียนหก
เบิ่งที่หลังเฮาครับพี่น้อง
เด้อ
เจ็ดนำด้วยครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หกเจ็ดด้วยนะครับ
ก็พี่น้องเพิ่นหลายเฮาเฮาคอยเบิ่งที่หลังก็ได้ครับ
เอาพี่น้องเพิ่นมาร่วมงานเพิ่นก็อยากได้อยากเห็นนำกันทุกคนนะครับเอาแบ่งกันไปนะครับ
เพิ่นก็อยากเห็นเอา
เอาเอาให้
ครับให้พี่น้อง
แบ่งปันกัน
โชคดี
เพิ่นเข้าไปทายเพิ่น
ไปนะ
ให้
เด้อเอา
ครับผม
โชคดีสุขุสุขคนเด้อให้ได้สร้าง วิหารกลางน้ำเด้อปู่เด้
เจ็ดแปดหนึ่ง
อสิบบ้านซาบ้านลือเด้อ เออปัดใส่เป่าใส่ได้ดิเด้อ
เจ็ดแปดหนึ่งหรือเจ็ดเก้าหนึ่งบ่หรือเจ็ดหกหนึ่งบ่คือเขียนคือแหวงสั่นเนาะ
เอานั่นละ